กราบสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอรำทุกท่านทุกคนค่ะพี่น้องคะอยู่กับช่องสาวฟลุ๊ค พลาญชัยค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมักทั้งหลายคนคงสิรอข้อว่า รอคอยว่า ข่าวบอยกับแอนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ค่ะพี่น้องคะบอสบอยออกมาพูดเฮ็ดให้แอดมินนี่อุ้ยรู้สึกดีใจภูมิใจกับบอสบอยแฮงหลังจากที่บอสบอยออกมาพูดกลางไลฟ์ว่าเจ้าหญิงของบอสบอยคือคุณแอนอรดีค่ะ และ เป็นแฟนของคุณนิชนันปุริสายค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องคะขออนุญาตคุณบอยศิริชัยด้วยนะคะ ที่นำไลฟ์สด มาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมค่ะ พี่น้องคะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
อย่างไม่อีก
ถามข่าวมีแบ่งใครไปล่ะ
ไปแล้ว
เอาอยู่ใส่
ก็เฮ็ดเพื่อขึ้น
โอ้เออยามันเอฟเฟกต์บอก
อืมนั่นเริ่ม
พาดคืองามแท้
งานไป
เจ้าหญิงแม่นบ่นี่
เออ เป็นอันนี้หอดแนวผูกคอ
สุดสุดเปิดโตอันเพลงแอนอรดีตินี่แม่นบ่ชุดช่วงหัวหน้าติ
มันเป็นน้องเจ้าบ่
แม่นบ่ชุด โอ้นี่ของผม
เราใส่กระบะคุณต้อยอ่ะ
ชุดชุดเพลงเงินซอเป็นยังไง นี่บ่
บออันนี้ชุดจีนกับชุดจีน
พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนจะตัดชุดกันอยู่แค่นี้นะครับแต่เอาไปเอามาแบบขยายออกไปโรงอาหารนี่เป็นแบ่งเป็นห้องชุดเครื่องนึง นี่ฮะอุปกรณ์ ชุดใหม่นะครับที่จะพร้อมเสิร์ฟในฤดูกาลใหม่นี้นะฮะ ปาสีผางามแห้งครับผม มี เป็นอย่างละเนี่ย อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเซอร์ไพรส์แม่ <laughs> โรงอาหารต้องแบ่งครึ่งหนึ่งไว้เป็นพื้นที่ทำงานครับ เห็นบอก อย่าบอกนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นโรงอาหารครับผม ตัดหญ้าตัดอะไรเรียบร้อย ฮะ โล่งสบาย อันนี้เป็นห้องชุดของครูต้อยนะครับ ครูต้อยเราบ่ได้อยู่แอร์น้ำมูได้เพราะว่าเรา หน้าเราบ้านนอก <laughs> ไปดูงานครูต้อยกันครับผมปกติเราจะไม่ได้ไลฟ์ให้ชมนะแต่อันนี้ก็คือให้ดูนิดหน่อยแต่คิดว่าอันอยู่ในกลุ่มนี่ก็สิมีแต่แฟนคลับเฮาล่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้อง ซื้อบัตรกลุ่มปิดนี่มีแนวเจริญหูเจริญตา หล่นเวที ร้อยกว่าบาทนี่โอ้ยบ่แพงจนเกินไปนะฮะพร้อมโชว์เลยพรุ่งนี้ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ สามพัน คนแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับรอบนี้ก็จะมีแต่ ใจเกินร้อยล้วนๆนะครับ รอบนี้มีแต่ใจเกินร้อยล้วนๆนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ สิเป็นโชว์ของใจเกินร้อยล้วนๆ เป็นโชว์ของใจเกินร้อยล้วนๆครับผม <coughs> ซื้อบัตรไปพี่น้อง ตอนนั้นผมโพสต์ว่าถ้า อี พี ไหนไม่มีศิลปินรับเชิญน่ะจะซื้อไหมพี่น้องกับกดไลค์ให้หลายอยู่ด้วยว่าสิซื้อ ซื้อทำไม คืออย่างนี้ ศิลปินรับเชิญน่ะเราถ้ามาโชว์เราก็อยากได้คนที่แบบ มี power มีความสามารถมีมีมีแรงดึงดูดจริงๆมาโชว์อ่ะถามาแล้วมันมันเฮ็ดอหย่างบ่ได้หลายล่ะคนของเฮามันก็คืองานโชว์เรามันคุณภาพอยู่แล้วในแต่ละรอบนะครับ งานโชว์เฮามันมัน มันคุณภาพอยู่แล้วในแต่ละรอบ ในแต่ละช่วงการันตีดูตรง
ฮะ
การันตีดู
การันตี
ผลงานปีที่สิบเป็นไดแน่
บ่ต้องห่วงเลย
เบื่อว่างบอ
เวอร์วังอลังการหัวหน้าแล้วว่าเราสิให้ตุลูกน้อง save ค่าใช้จ่ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้หัวหน้านี่จะว่าไปลงอหย่างมาเฮ็ดน้ำกับบ่ทัน
เออ เออ
ชุดตะผ่าสั่งมาอยู่ในเฮ็ดอีกสองปีกับบ่เบิดหลายคักหลายแน่จะว่าไปสั่งอหย่างมากระดักกระเดียย่านแต่บ่เวอร์วังอลังการ
มีแต่ว่าเสียบติ
มีแต่ว่า save เอาไปมาบัดได้เฮ็ดเบิดบัดนี้
เออเฮ็ดไม่เหมือนคือเก่า
สิใส่เบิดบ่เปียง
อันนี้สิตัดเพลงจีนบ่ดิ
แม่นเพิ่นสุปฏิเพลงจีน
ชุดสีนี่ก็เอามาอะแดปเนี่ยเด้อมันสิได้ใส่อยู่ดิ
นี่เหรอ
สีครีมเนี่ย
เออ
อาจจะเอาเหลืองมาใส่ก็ได้ อันนี้อันนี้มันมาแต่ใส่เนี่ยชุดเนี่ยมันตัดขึ้นไหม
อันนี้เฮ็ดตัดไม้ตัวนี้
เนี่ยตัดไหมตีนี่
เออตัดไม้สี่ตัวหาตัวนี่แหละ
ตัดเซ็ตใส่ไหลโซซื่อๆสู้ก็เอา
ใช่เลย
ผ่าไม้กูไม่เฮ็ดแท้ บ่เฮ็ดเป็นทีมแหม
อาจารย์เขาว่าเขาเขาอย่างจะเป็น
กินแม่
บ่เอาเขาจะไปอิ่มแล้ว
แซ่บบ่ผัดฉ่าปลาหมึก
เต้เป็นน้องก็ดอกอ่ะ
เออ
น้องแล้ว
ปลาหมึกปลาหมึกอันยำขาดบ่
ฮะ
ปลาหมึกยำขาดบ่
จะไปได้ปลาหมึกมา ขาดอยู่
ก่อนไปได้ปลาหมึกมาแต่ลงอันแซ่เย็น